ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชายเรื่อยเปื่อยนะครับ ครับก็วันนี้ก็ เป็นวันที่ สามสิบแปดนะครับนะ ยี่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาอยู่ที่สวนนะครับ ก็จะมา เลี้ยงนะครับเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงเจ้าแม่ธรณีเจ้าตีเจ้าตางครับเนาะ นี่ครับก็เป็นของเซ่นไหว้นะซึ่งผมก็ ทำเป็นประจำทุกๆปีนะครับ คือมันเป็นความเชื่อของคนทางเหนือของล้านนานะครับเนาะ ว่าทุกๆปีจะต้อง เลี้ยงเจ้าแม่ธรณีเจ้าตีเจ้าตัง ซึ่งผมก็ถือปฏิบัติมาตลอดนะครับทุกครั้งนะ นี่ก็คือหม้อต้ม ต้มไก่นะครับผม ซึ่งก็จะเอาเป็นเครื่องเซ่นไหว้เนาะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปข้างก่อนนะฮะก็ยอดวิวก็ทะลุ เยอะมากนะครับ สองหมื่นกว่าวิวเกือบสามหมื่นละนะครับผม ก็ระหว่างที่รอไก่สุกนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาเดินชมสวนนะครับ ซึ่งก็มีผลผลิตออกมานี่ก็เป็นกล้วยนะครับ พันธุ์ตำนะครับเตี้ยมากนะครับ อ่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทยอย เอาต้นไม้อย่างลง หลายๆอย่างนะครับ มาดูดูต้นนี้นะครับ นี่ก็เป็นต้นกล้วยนะครับแต่เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์ตำนะครับ ซึ่งก็ ต้นมันใหญ่มากเลยนะฮะ ต้นนี้ก็ออกปีละ นะครับ นี่ก็เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับก็ปลูก ปลูกสลับกันไปนะครับ หลายๆอย่างเลยนะฮะ ต้นไผ่นะครับ นี่ก็ มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ ก็ฟังทางด้านนี้ก็จะเป็นต้นอ่า มะนาวเน่หรือว่า เนี่ย บ่ฮู้พันธุ์อย่างครับเอามาปลูกแต่มันยังไม่ได้กินเลยครับเนี่ย มันบ่ออกนะครับมัน รู้สึกว่าต้นมันบ่โตนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นต้น ฝรั่งนะครับ ต้นบะมันเนาะฝรั่งหลายๆพันธุ์นะครับ เป็นกิมจูเป็นอะไรอย่างก็ ผมก็จำชื่อผมได้แล้วนี่ เรานี่ก็รู้สึกว่าได้ผลผลิตเร็วนะครับ นี่นะครับ ออกดอกออกผล นะครับก็เก็บกินไปเยอะละนะครับ ตอนนี้ก็ รุ่นใหม่ชุดใหม่ออกมานะครับนี่ งามอยู่นะครับ เป็นกิมจูเป็นหงเป๋าสืออะไรอย่างหลายๆอย่างนะครับ ต้นมะม่วง นะ ต้นละมุดนะครับผม ก็ปลูกผสมปนเปกันไปนะครับ ในเนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ประมาณหนึ่งไร่ ตรงนี้ก็เป็นต้น เสียนท้อนะครับนี่กำลังติดผลผลิตเลยนะครับผม เสียนท้อนะครับ ก็ ออกดอกอยู่นะครับ ออกดอกก็ติด ติดผล แต่บ่ยังไม่เยอะนะครับซึ่งเป็นปีแรกนะครับ ที่กำลังติดดอกออกผลนะครับ ครับเนาะตอนนี้ก็ของเซ่นไหว้เขาก็เรียบร้อยละ เขามาขอพรเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเทวุตเทวดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้กันนะครับเนอะ สาธุเนอะเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง เทบุตรเทวดาเนาะที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้นะครับ ในวาระดิถีจะสิ้นปีเก่าจะขึ้นปีใหม่เนาะ ก็ทุกๆปีก็จะมีของเซ่นไหว้ก็นี่ก็เหมือนเดิมก็มา เอาของมาถวายมาเซ่นไหว้ ก็ขอเทบุตรเทวดาเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง ขอจงมารับ ของเซ่นไหว้ตรงนี้เนาะ ขอจงมาปักรักษาคุ้มครองสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นสถานที่ที่อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เพื่อมีแต่คนรักคนชอบเนาะ พยันอันตรายต่างๆ คนบ่ให้เนาะคนบดิบดีก็บ่ต้องเข้ามาใกล้มากายเน้อครับเน้อ ก็ขอให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขปลูกผักปลูกไม้ก็ขอให้เป็น ผักไม้ที่สวยงามมีผลผลิตที่ออกมาให้ได้กินได้ขายได้จำหน่ายจ่ายแจกเนาะครับเน้อ สาธุครับ ครับหลังจากที่เขาขอพรกันไปเรียบร้อยเนาะก็รอให้ถูกหมดดอกแล้วเขาก็จะลาของเซ่นไหว้นะครับเนาะ ก็ขอขอบพระคุณครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผม ก็ในโอกาสขึ้นปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ จงมีแต่ความ สุข ความโชคดี มีโชคมีใจตลอดปีนี้และก็ตลอดปีต่อๆไปตัวเน้อครับผม เจอกันข้างหน้าครับสวัสดีครับ